สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเรียกขนส่ง Thailand Post ด้วย Shipping Point กันนะคะ การเรียกขนส่งด้วย Shipping Point เป็นการเรียกขนส่งผ่านระบบ ZORT และชำระเงินค่าส่งกับ ZORT โดยตรงค่ะ สำหรับการใช้งานขนส่ง Thailand Post จะมีเงื่อนไขดังนี้ พัสดุน้ำหนัก 0.5 ถึง 1 กิโลกรัม ค่าส่งเริ่มต้น 25 บาท กรณีพื้นที่หมู่เกาะ ระบบจะบวกค่าส่งเพิ่ม 15 บาท ร้านค้าจะต้องนำพัสดุไปส่งที่หน้าสาขาด้วยตนเองเท่านั้น กรณีพัสดุตีกลับ ระบบจะคิดค่าตีกลับ 50% ของค่าขนส่ง กรณีออเดอร์แบบ COD จะต้องมียอดขั้นต่ำ 100 บาท รองรับสูงสุด 50,000 บาท และมีค่าธรรมเนียม COD อยู่ที่ 3.14% สำหรับรอบการโอนเงิน COD หากลูกค้าเซ็นรับพัสดุรอบวันพฤหัสบดี ถึงวันจันทร์ ระบบจะโอนเงินให้ร้านค้าในวันพฤหัสบดี กรณีลูกค้าเซ็นรับพัสดุรอบวันอังคารถึงวันพุธ ระบบจะโอนเงินให้ร้านค้าในวันจันทร์ค่ะ เงื่อนไขของขนส่งก็จะมีเพียงเท่านี้ ต่อไปเรามากดเรียกขนส่งกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นให้ไปที่เมนูรายการขาย หัวข้อดูรายการขาย เลือกรายการขายที่ต้องการ ไปที่ปุ่มบริการส่งสินค้า เลือกเป็นรวมรายการ หรือแยกรายการได้ ไปที่หัวข้อ Shipping Point เลือกขนส่ง ไทยโพสต์ เลือกน้ำหนักและขนาดของพัสดุ โดยแนะนำให้เลือกข้อมูลที่ใกล้เคียงกับน้ำหนักและขนาดจริงมากที่สุด เนื่องจากจะมีผลกับการหัก point ตอนเรียกขนส่งด้วย หากผู้ใช้งานระบุน้ำหนักและขนาดในตอนสร้างสินค้าเอาไว้แล้ว ระบบจะดึงข้อมูลมาแสดงที่หน้าเรียกขนส่งให้อัตโนมัติ หากพัสดุมีน้ำหนักและขนาดเท่ากันทุกรายการ ให้คลิกที่ปุ่มกำหนดขนาดและน้ำหนักพัสดุทั้งหมด เพื่อกรอกข้อมูลในครั้งเดียวได้เลย หากเป็นรายการขายแบบเก็บเงินปลายทาง ให้ติ๊กเลือก บริการเก็บเงินปลายทาง ระบบจะดึงข้อมูลยอดเงินสุทธิของรายการขายนั้นๆ มาแสดงให้ด้วย หากที่อยู่ผู้รับจัดอยู่ในพื้นที่พิเศษ เช่น พื้นที่หมู่เกาะ ระบบจะมีแจ้งเตือนหัก point เพิ่มเติมขึ้นมาให้ด้วย เมื่อตรวจสอบที่อยู่ผู้ส่งและผู้รับเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่ม ต่อไป ระบบจะแสดงจำนวน point ที่จะถูกหัก โดยจะประมาณการตามน้ำหนักและขนาดที่เลือกไว้ จากนั้นคลิกที่ปุ่มยืนยันการเรียกขนส่ง ระบบจะแสดงใบแปะกล่องขึ้นมาให้ตามตัวอย่างค่ะ เมื่อกลับมาหน้ารายการขาย รายการขายดังกล่าวจะเปลี่ยนสถานะจากรอโอน เป็นรอส่งอัตโนมัติค่ะ ร้านค้าสามารถแพ็คสินค้าหรือจัดส่งสินค้าตามปกติได้เลย เมื่อพัสดุส่งถึงมือลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ระบบจะเปลี่ยนสถานะจากรอส่ง เป็นสำเร็จอัตโนมัติค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานขนส่ง Thailand Post ด้วย Shipping Point ก็จะมีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ